สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่ก็คุ้นหน้าค่าตากันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากเป็นเกียรติเกินพอแล้วจริงๆค่ะ ก็ไหนๆขึ้นมาแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะร้องสักเพลงหนึ่งดีไหมคะ แล้วเพลงนี้ทุกๆคนก็ชอบ แล้วก็รู้จักเพลงนี้เป็นดี จากคนอื่นคนไกล ความจริงที่เธอต้องฟัง ความจริงที่เธอได้ยิน ถึงฉันยังใจสั่นๆแต่คงต้องพูดมันไป ว่าฉันไม่อาจมีใจให้เธอเป็นแค่คนอื่นคนไกลของเธอแค่ผ่านมาเจอ จากนี้เธอควรกลับไป บอกจริงๆว่าฉันไม่อยากทำตัวไม่ดีและฉันไม่อยากเป็นคนไม่ดีทุกอย่างลวงตา อย่าคิดไปเกินกว่านี้อย่าทำอีกเลย